ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของ ร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้นึกถึง องค์พระธรรมกายประจำตัว สีทอง ที่เราได้ สร้าง เอาไว้ โดยจารึกชื่อของเราไว้ที่ฐานองค์พระ เพื่อนำไปประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้นึกอย่างง่ายๆเบาๆสบายๆนึกถึงองค์พระธรรมกายประจำตัวสีทอง ที่อยู่ในกลางกายของเรานะจ๊ะ อย่างง่ายๆ สบายๆนึกเบาๆ ใจเย็นๆค่อยๆนึกไป ทำใจให้หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบา อย่างสบายสบายนะจ๊ะ แล้วก็ดูเฉยๆดูธรรมดาธรรมดา แม้ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะชัดขึ้นมาเองนะจ๊ะ ชัดขึ้นชัดขึ้นเหมือนกับ เราลืมตาเห็นเลย ก็ค่อยๆเป็นค่อยไป แต่ใครที่ทำได้มาถึงจุด ที่ชัดเจนเหมือนลืมตาเห็นแล้วนะ ให้รักษาตรงนี้เอาไว้ให้ดีทีเดียวละ เราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ มันตรึกมันนึก เอาไว้เรื่อยๆในทุกอิริยาบถ ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่ เรานั่ง ทำสมาธิเท่านั้น ในอิริยาบถอื่น จะยืนจะเดินจะนอนเนี่ย แล้วก็นึกไปเรื่อยๆมันตรึกไปเรื่อยๆตรึกคือนึกเบาๆ ธรรมดาธรรมดา พอเราทำซ้ำซ้ำซ้ำความชำนาญมันก็จะค่อยๆเกิดขึ้น จนกระทั่งถึงในระดับ หลับตาลืมตามันก็ เห็นชัดเจน เท่ากันนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นสีทอง หรือสีที่ แปลสภาพไปเมื่อใจละเอียด เป็นสีใสๆเป็นพระแก้วใสๆ ใสเหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้วนะไม่มีตำหนิเลย ก็ต้องมันตรึกมันนึกมันคิดเอาไว้ นึกไปเรื่อยๆธรรมดาธรรมดา ตอกย้ำซ้ำเดิมทำซ้ำๆให้ชำนาญ จนกระทั่ง เราจะเคลื่อนไหวกายเราก็ยังเห็น องค์พระธรรมกายประจำตัวของเรา อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ไม่ว่าจะเป็นสีทองหรือว่าสีใส มันก็จะชัดขึ้นไปเรื่อยๆแหละ จนกระทั่งถึงจุดที่ชัดยิ่งกว่าลืมตาเห็น คือมันจะชัดมากๆเลย ซึ่งจะมาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ของใจเรา องค์พระจะใส เย็นสบาย เวลาเรามานั่งทำสมาธิต่อมันจะได้ง่าย เราก็จะได้เริ่มจากองค์พระที่ ใสๆเราแค่ดูไปเฉยๆนิ่งๆนิ่งถึงในระดับที่ใจนิ่งแน่น นิ่งแน่น แล้วก็นุ่มนวล คือใจมันจะละเอียดอ่อน แต่มีพลัง พอเรานึกขยายองค์พระ ท่านจะขยายขึ้นมา หรือเรานึกย่อองค์พระ ท่านก็ย่อ เล็กลงได้ หรือถ้าเราถึงจุดที่หยุดนิ่งสนิทยิ่งกว่านี้ นิ่งในนิ่งกันไปเรื่อยๆเนี่ย องค์พระท่านขยายเองเลย โดยที่เราไม่ต้องไปนึก ท่านจะขยาย แล้วก็มีองค์ใหม่ ผุดเกิดขึ้นมา ความรู้สึก สองอย่างจะมาพร้อมๆกันอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน คือเห็นองค์เล็กๆแต่ตัวของเราก็รู้สึกขยายตามองค์พระอีกองค์นะ มันจะไปพร้อมกันเลยใหญ่กับเล็กไปพร้อมกัน ใจยิ่งใส บริสุทธิ์ แต่เรายังมาไม่ถึงตรงนี้เราก็ เอาแค่นึกขยาย ใหญ่ มากกว่าตัวเรา จนกระทั่งชาวสภาธรรมกายสากลนึกขยายอย่างนั้น ใหญ่เท่าวัด แล้วขยายออกไป ใหญ่เท่าอำเภอ จังหวัด ประเทศ ใหญ่ไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่งสุดขอบฟ้านะ ถ้าใจนิ่งแน่นนุ่มนวล ซึ่งมันจะมีอารมณ์ สุขก็เฉยๆสุขกับ นิ่งๆนิ่งแล้วความสุขมาติดเรา มีความสุข ถึงจะทำอย่างนี้ได้ ถ้ายังไม่ได้อารมณ์นี้มันยังทำไม่ได้ แปลว่าเรายังนิ่งแน่นนุ่มนวลไม่เพียงพอ ถ้าเรานิ่งได้ถูกส่วนอย่างนี้มันจะมีอารมณ์อย่างนี้แหละ จะขยาย แล้วก็ย่อ จนกระทั่ง เราคล่องขึ้นเลย นึกขยายย่อ เป็นฌานกีฬาอยู่ภายใน ใจยิ่งใส เย็น บริสุทธิ์ อยู่ภายใน มีความพึงพอใจกับอารมณ์นี้ และความรู้สึก สุขสันโดษมันจะเกิดขึ้น อยู่ในตัว คือ จะเริ่มรู้จักคำว่า พอดี กินอยู่ใช้แต่พอดี ดำเนินชีวิตแต่พอดีมันเป็นยังไง เป้าหมายชีวิตจะชัดเจนมาก ยิ่งเรานิ่ง ในนิ่งหนักขึ้น ความใสก็จะ กลายเป็นความสว่างที่มาพร้อมๆกัน ทั้งใสทั้งสว่างทั้งสุข แล้วก็นิ่ง แน่น นุ่มนวล นะสว่างไสว จะฝึกให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะเนี่ยฝึก เพื่อตัวของเราเองนะไม่ใช่เพื่อใคร เนี่ยนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง เดี๋ยวอารมณ์สองอย่างก็จะมาอย่างที่ว่า กล่าวไว้ตั้งแต่ต้น คือเล็กกับใหญ่มาพร้อมกัน เล็ก เห็นองค์พระเล็กๆเล็กเท่ากับปลายเข็มแต่เห็นชัดเจน เห็นรายละเอียด แต่กายก็ขยายใหญ่ไปเรื่อยๆ ใหญ่เล็กมาพร้อมกัน ยิ่งถ้าเราทำเฉยๆนะจะดูเฉยๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มักจะทำให้ยุ่งยาก คือทำกันไม่เป็นไงนะ เพราะเราไม่เคย เจอ อารมณ์นี้นะ ไม่เคยทำอย่างนี้นะ ดูเฉยๆนิ่งๆโดยที่ไม่ได้นึกอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันจะเห็นขึ้นมาเองเนี่ยภาพขึ้นมา จะเป็นดวงเป็นกายเป็นอะไร จะปรากฏ เกิดขึ้นมาเอง เธอไม่ต้องใช้ความพยายามอะไร การปฏิบัติธรรมต้อง เริ่มต้นจาก สิ่งที่ง่าย ง่ายอย่างนี้ก่อน ไปสู่สิ่งที่ง่ายกว่านี้นะ แล้วก็ง่ายๆ ตลอดเส้นทาง สุขสดชื่นตลอดเส้นทาง แต่ชีวิตประจำวันของเราเราไม่คุ้น เราคุ้นแต่ เริ่มแต่สิ่งที่ ง่ายไปสู่ยากแล้วก็ยากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเจอปัญหาเจอแรงกดดันสารพัด เราคุ้นอย่างนั้น เราจึงไม่รู้จักวิธีอย่างนี้ คือง่ายๆก็ต้องไปสู่ง่ายแสนง่าย จากการนิ่งอย่างเดียว ในช่วงนี้บุญที่เกิดจากการสร้างพระธรรมกายประจำตัว ทุ่มสุริปิจดีย์ยังเกิดอยู่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการนึกถึงองค์พระธรรมกายประจำตัว จะง่าย แล้วก็นำเราไปสู่ พระรัตนตรัยในตัวได้ เข้าไปถึงพระธรรมกาย จริงๆที่อยู่ภายใน โดยผ่านกายต่างๆตามขั้นตอน กายมนุษย์ทิพย์พรหมรูปพรหมก็ตั้งถึงกายธรรม ก็จะเห็นได้ชัดเจนทีเดียว จะเริ่มต้นต้อง รู้จักและเข้าใจ วิธีการทำอย่างนี้ และโดยเฉพาะช่วงนี้ต้องชิงช่วง ที่บุญที่เกิดจากการ สร้างพระธรรมกายประจำตัวเกิดขึ้น ช่วงจังหวะที่ดีนี่เนี่ย นึกถึงบุญนี้นึกถึงองค์พระ ธรรมกายประจำตัวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเข้าถึงได้อย่างง่ายๆใจใส เย็น และจะเข้าใจคำว่าถูกส่วนมันเป็นอย่างไร ใจถูกส่วนเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึก องค์พระ ธรรมกายประจำตัว ให้ใส เย็นสบาย นึกขยาย แล้วก็นึกย่อให้เล็กลง นึกนิ่งๆ พอถูกส่วนจะเข้ากลางไปเองเลยนะ จะมีองค์พระพรั่งพรูออกมาเลย ถ้าเราทำ ขยายย่ออย่างนี้นะจ๊ะ ให้ชำนาญ เดี๋ยวช่วงนี้ลูกนึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย ขยาย ย่อ ให้ใส บริสุทธิ์ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ นึกเบาๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ